โอมชันติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องลืมทุกสิ่งรวมทั้งร่างกายของลูก และให้มีการจดจำในบรรยากาศที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความสงบของอมฤตเวลา ลูกนั้นจะมีการจดจำที่ดีในเวลานั้น คำถามของเมอรีในวันนี้ก็คืออะไรคือการกระทำที่ดีที่สุดที่ลูกๆทำโดยที่ลูกนั้นจะได้รับกำลังจากพ่อได้ คำตอบ การกระทำที่ดีที่สุดทั้งหมดก็คือการอุทิศทุกสิ่งที่ลูกมี นั่นก็คือจิตใจ ร่างกาย และทรัพย์ของลูกให้กับพ่อ เมื่อลูกนั้นอุทิศทุกสิ่ง พ่อก็จะให้กำลังกับลูกอย่างมากมายตอบแทน ที่ลูกนั้นสามารถปกครองโลก ของความสงบและความสุขอันเป็นนิรันดร์ ไม่แตกขาดตลอดเวลาได้ คำถามงานรับใช้อะไรที่ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถสอนที่พ่อสอนลูกๆ คำตอบ งานรับใช้ทางจิตวิญญาณลูกฉีดยาดวงญาณด้วยการฉีดยาแห่งความรู้ที่จะเยียวยาพวกเขา ในความเจ็บป่วยของกิเลส ลูกนั้นเป็นนักสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณ ผู้คนสามารถทำงานรับใช้ทางกายได้ แต่เขาไม่สามารถให้การฉีดยาของความรู้กับดวงญาณได้ แล้วทำให้พวกเขานั้นเป็นแสงที่ลุกสว่างได้ พวกเขาไม่สามารถ ให้เขาเป็นแสงที่ ลุกสว่างโชติช่วงได้ พ่อเท่านั้นที่สอนลูกๆที่จะทำงานรับใช้นี้เท่านั้น บาบาก็ได้สอนเราทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณ ทางโลกก็ทำงานรับใช้ทางการ แต่ว่านี่เป็นงานรับใช้ที่สูงที่สุดทั้งหมด สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ละครเดี๋ยวนี้กำลังจะจบ เราเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะกลับไปสู่บ้านที่แสนหวานของเรา ให้ประหลอดความสุข ของเรานั้นคงอยู่สูง ด้วยสำนึกรู้เช่นนี้ จุดที่สอง ให้อดีตเป็นอดีต และจงให้การช่วยเหลือของความบริสุทธิ์กับพ่อในชาติสุดท้ายนี้ ให้อยู่อย่างไม่ว่างเว้นในงานรับใช้ที่จะทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ด้วยร่างกายจิตใจและทรัพย์ของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกจงเป็นผู้เฝ้าพิจารณาภายในจบสิ้นบัญชีเก่าๆของลูกทั้งหมดแม้ในรูปแบบของความคิดและสันสกาของมัน ซ้ำขอให้ลูกจงมาเป็นผู้เฝ้าพิจารณาภายในและจบสิ้นสันสกาเก่าๆของลูกทั้งหมดแม้ในรูปแบบของความคิดและสันสกาของมัน บัพดาดาเดี๋ยวนี้นั้นปรารถนาที่จะเห็นบัญชีสมุดบัญชีที่สะอาดของลูกๆทั้งหลายบาบานั้นปรารถนาที่จะเห็นบัญชีหรือสมุดบัญชีที่สะอาดของลูก แม้แต่บัญชีเก่าๆเล็กๆนั่นก็คือบัญชีของ การเฝ้าพิจารณาภายนอกจะต้องไม่คงอยู่แม้แต่น้อยนิดในรูปแบบของความคิดหรือสันสกา จงเป็นอิสระตลอดเวลาจากบ่วงพันธะทั้งหมดแล้วคงอยู่อย่างยกยุบ นี่เรียกว่าจะเป็นการอยู่อย่างเฝ้าพิจารณาภายในเพราะฉะนั้นลูกสามารถทำงานรับใช้ได้มากมายแต่จงมาเป็นเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในในขณะที่ทำไม่ใช่พิจารณาภายนอก การยกย่องชื่อเสียงของพ่อด้วยใบหน้าและการเฝ้าพิจารณาของลูกทำดวงญาณให้มีความสุขที่พวกเขาเป็นของพ่อคติพจน์ การได้รับความสำเร็จด้วยความคิดคำพูดความสัมพันธ์และการติดต่อของลูกผ่านการเปลี่ยนแปลงของลูกเองคือการมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ซ้ำการได้รับความสำเร็จด้วยความคิดคำพูดความสัมพันธ์และการติดต่อของลูกนั้นผ่านการเปลี่ยนแปลงของลูกเองคือการมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จอัจฉะโอมชานติ